สวัสดีครับ วันนี้ตาเล็กจะมาแนะนำเหยื่อที่ตีที่ใส่กับไส้เดือนนะครับผมเหยื่อตกปลา สูตรอีกสูตรนะครับผมที่ใช้กับไส้เดือนได้ดีที่สุดครับผม คือ ไอ้ลูกตาลครับผมเหยื่อสูตรผลไม้อีกสูตรหนึ่งครับ เหยื่อลูกตาล คั้นเอาน้ำลูกตาลนะครับผม คั้นเอาน้ำลูกตาล แล้วทีนี้ก็ อย่าใส่น้ำเยอะเอาลูกตาลสุกมาน่ะใหม่ๆสดๆอย่าใส่น้ำเยอะ แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำน้อยเดียวคั้นให้มันข้นๆแล้วทีนี้ก็มา เอาลำ ใส่กระมัง แล้วทีนี้ก็ เอาน้ำลูกตาลที่คั้นได้นะมาส่งใส่เข้ากันแล้วทีนี้ก็ ทำให้มันเป็นหมาดๆผงๆหมาดๆอ่ะ แล้วทีนี้ก็ใส่กากมะพร้าวเข้าไป กากมะพร้าวอะไรก็ได้ครับผมที่ซื้อตลาดก็ได้ไม่งั้นก็มะพร้าวขูดสดก็ได้ครับผมขูดสดที่เราคั้นน้ำกะทิน่ะ แต่เราขูดแล้วเราไม่เอาน้ำใส่นิดเดียวแล้วทีนี้คั้นคั้นคั้นให้มันออกน้ำออกมาน้อยนึง ทรงเข้ากันเลยกับ ไอ้ ลำ กับน้ำลูกตาล ผมเอาไปตีผมลองมาแล้วครับผมใช้ได้ดีผมเอาไปตีบ่อห้าศูนย์ห้า บ่อซุมทางสูงเนินบ่อเสียปลา ผมเอาไปตีบ่อเสียปลาเนี่ยบ่อปลานิลปลาจระเม็ดที่เกี่ยวกับไส้เดือนและตีตะกร้อ บ่อที่ผมลงเฟซทีแรกนั่นแหละครับคือเหยื่อลูกตาลครับผม ลูกตาลกับมะพร้าว มะพร้าวสดกับลูกตาลสดแต่หมัก คือเราทำแล้วเราไปตกเลยนะครับผม ทำให้มันเป็นซุยๆ เพราะว่าน้ำลูกตาลนั้นมันเหนียวลำสดมันก็เหนียวเราใส่แค่น้อยเนี่ยเราใส่ อย่าใส่น้ำเยอะทำให้มันเป็นแห้งใส่กากมะพร้าวที่ซื้อยี่ห้อละยี่สิบบาทเยอะๆเพราะว่าลำมันมันสดกากมะพร้าว เวลาเราปั้นใส่ตะกร้อเกี่ยวไส้เดือนตีไปอ่ะที่ผมลงรูปเป็นลงเฟซครั้งแรกที่หัดลงเฟซที่สองปีที่แล้วน่ะ คือ นั่นแหละครับที่ผมใช้เหยื่อลูกตาลเลยผลไม้หลายอย่างครับผมที่ทำเหยื่อตกปลาได้ พี่น้อง ลองดูได้นะครับผม ไม่เสียหลายครับ แค่ลูกตาลลูกตาลสุกๆนะครับหอมๆ เอาน้ำใส่นิดเดียวคั้นเอาน้ำมันแล้วทีนี้มาทรงใส่ลำ แล้วก็มาปั่นให้มันเป็นผงๆให้ลำมันเป็นผงนะ ผงแบบพอปั้นตีได้อ่ะอย่าทำเป็นเหนียวนะครับผม ให้มันเป็นผงแล้วใส่กากมะพร้าวมันไม่ผงใส่กากมะพร้าวเข้าไปเยอะๆพอปั้นได้แล้วตีออกแล้วมันพุงได้อ่ะ นั่นแหละครับ เกี่ยวไส้เดือน ขอเกี่ยวไส้เดือนปลานิลที่ผมตกอะดูในเฟซผมเก่าๆนะครับผมนั่นคือเฟซตาเล็กตกปลาที่หัดตกปลาใหม่ๆบ่อห้าศูนย์ห้าบ่อสุมทางสูงเนินของเสียปลาครับผม ตีตะกร้อ กับผมเอาไปลองบ่อโบ้บ่อปอแพทย์ใต้ครับผมบ่อโบ้ เขาก็ไม่ให้ผมตีตะกร้อครับผม ผมเอาไปลองอีกบ่อเสียตังค์อีกบ่อหนึ่งก็คือ บ่อบ้านมะเกลือใหม่ครับ ปลาจระเม็ดน่ะที่ได้ปลาจระเม็ดเยอะๆนะครับ แต่ตัวเลยสี่โลห้าโลเขาก็ไม่ให้ออก ผมก็เลยไม่ไปตกบ่อบ้านมะเกลือใหม่บ่อยายตุหรือบ่อใครนี่แหละครับ นี่คือ ไอ้ สูตรที่ใส่ ลูกตาลครับผม วันนี้ดีใจที่ได้ขายไส้เดือนสามกิโลของน้องมิ่งกับของช่างออสสองกิโลเนี่ยสองกิโลเนี่ยครับ ของช่างออสเนี่ย แค่นี้แหละเพื่อครับผม ขอบคุณมากครับ ผมจะลงใน YouTube สวัสดีครับ